สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทานข้าวเช้ากันนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้มีพริกขั่วจ้า แล้วก็ พริกแห้งคั่ว แล้วก็มีผัดถั่ว แล้วก็มีต้มเล้งจ้า มาทานด้วยกันจ้ะทุกคน
ยินดีเอาโชคกระลาบ ในเหมือนเอา
หืม
ใครเลือกต่อเลยนะ
อืม
โชคลาภ
อืม ไม่เอา ไปไหนมา
ก็คือร่างนี้ร่างกายมากจ้ะ
อืม เอาหวยมาขายให้ เดี๋ยวเขาอาจจะถูกหวยนั่นน่ะ เพิ่งสระผมเสร็จยังไม่แห้ง โอ้สว่าง <laughs> รู้สวยว่าเจ้าไปติ้วห้องเจ๋งไหมเล่า ลูกสวย ไม่ติ้วว่าเจ้าห้องเจ๋งไหมเล่า เออ เช้าว่าเต่าเนี่ยเช้าว่าเต่าก็ไหนเอ๋อยู่ไหนเนี่ยเอาโฮแปะ ว่าเต่าจะปองแวะ Hopv mv nzengc lorqc, aengx ninh gorngv ninh tov dorh jienv nzuonx naaic, yie gorngv, ơ, dorh nzuonx se dorh jienv nzuonx aqv. <laughs> Ừ.
อ้ายร้อน อะไรเยี่ยมเนี่ยฮะ
อุ้ยน่ะต้นเสียจอดเฉย
อ๋อ
ยังไม่หล่อนี้ มีแดงหอยจีซินให้หรอ
อืม อ่ะเฮ้ยโทษไปหรอเมยก็ตามไปป่วยจิ้งไปหรอ
ไปถึงยาจีนี่ก็ เนี่ย
คุยกับพี่เขา
อยากอยู่บ้าน อยู่บ้านเซ็ง เมื่อสมัยก่อนปุ้นลางสวงอยากก็แต่ออก
อืม เดินหมายกันนี้น้องกันนะ เหยียบแป๊ะเลยก็ลำความแป๊ะน่ะ อยากทุ่งยาว
เอียสุดตบเท้าตั้ง ที่ซ้าย
ด้านอย่างทางตา กินข้าวเช้าหรือยังอ่ะ
อย่างเลย
เดี๋ยว เย็นเย็นมื้อไหนไม่กินก็ได้แต่ว่ามื้อเช้ากับมื้อ ดึกไม่กินไม่ได้
เออเออเออ เอ๊ วันนี้ลงคลิปเนี่ย
อืม
มีเพื่อนกินด้วยได้ปะ
เออมาสิ มาถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยว
อืม
กินเลยกิน
อืม นาวาบอก เดี๋ยวนาวาเจอลุงสูนาวาต้องบอกขอบคุณครับขอบคุณครับขนมอ่ะ
เออ
อืมอย่างเงี้ย
นาวามันตัวเล็กเกินน่ะพี่เขาไป ไปนั่นน่ะเขา ไปไกล ไม่ใช่ว่าไม่อยากพานาวาไปด้วยนะแต่นาวามันตัวเล็กเกิน
ไปไหน ไปไหน
นึกว่ามีโบสถ์นะ
เออใช่ใช่ใช่เมยบะหมี่เย็นมา
ยิ้มมิ่งเหรอ
อืมอ๋อเมยเย็นบดนะมา
เอี่ยมหมังมันมาเนี่ย
เออเจ๊หรอ นาวาอยู่ก็ยำเมงอยู่มันก็ยังหลับไฟค่ะอยู่ตอนเย็นเมง
เออนี่ไฟไง แต่นี่ไฟน่ะนี่ไฟไฟแค่นี่จิตใจหรอ
อืม
ตัวมันใหญ่กว่าพวกนะ
<laughs> อายุมันน่ะเนาะอายุมันน้อย
อืมอืม ด้วยที่อายุน้อย
มากินข้าวสิมา
เอากินเลย อร่อยก็อร่อยนะนั่น
อร่อยก็อร่อยมากเลย
อืม
แห้งอย่าแห้ง
ฮึ
พอแบบนี้สั่งกูตายไง
อืม
อ๋อเหี่ยวกูตายมันตาย
โอเค
เดี๋ยวจะโหอาจารย์ไงยินผ่านแน่ ยินตายเพราะมันตายน่ะอย่าบัวตายน่ะอย่าบัวปล่อยบัวน่ะอย่าบัวแต่มันขาดกันนะมันเคยขาด <laughs> อย่าบัวก็มาอยู่แล้ว
บัวเป็นคนที่ขัดเหนียนหนังตู้
เออ เดี๋ยวเมียนก็มันขาดเดี๋ยวบัวก็ขาดเมียนตู้เออก็เลยกินไปก็ไม่เป็นไรเนาะ
เออ เออช่างเขาเหอะ
อืม
ขาดเหลือเดี๋ยวค่อยเติมใหม่
อะไรเยี่ยมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เชียร์เยี่ยมเนี่ยเยี่ยมเนี่ยหรอ ให้เชียร์เยี่ยมเนี่ยเยี่ยม
สงสัยต้องได้โทรศัพท์ใหม่ๆสระบอ
ไอ้ช่วงบ่ายยังไงช่วยเอาจุดเปลี่ยนตังนะ
<laughs>
แล้วอืมอันนี้บอกอ่ะอย่างอุ้นน้ำ หน้าจอมันเปลี่ยนสีแล้วอ่ะเป็นสีดำๆไหม นี่เป็นแบบเป็นจุดๆอ่ะ
เยซูอาจจะตัดแว่นเถอะ
<laughs> ก็เลยว่าไอ้จุดเปลี่ยนหน้าจอ
เพราะว่า อืม
โอ้ยอิ่มแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย